วัสดีมื้อแดดดีๆ จ้าพี่น้อง โอ้ย ดอกฟันสิงโตแหม ดอกฟันสิงโตเหลืองอร่ามเลยจ้ะ นี่ ที่เพิ่นเอาไปลวกกินพี่น้อง <laughs> ลวกดอกไม้ลวกหญ้าเขากินจ้ะ แซ่บเด้พี่น้อง ขมๆ หวานๆ คล้ายๆ ดอกแคบ้านเฮาแหม ยายโสว่าเนาะ รสชาติคือกันเลยกับดอกแคจ้ะ นี่ แต่ว่าฝรั่งเขาก็กินอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เขาจะเอาไปต้ม เอาไปตากแห้ง เฮ็ดชา เฮ็ดอีหยังอยู่ แต่ว่ากินคนละแบบกับบ้านเฮานะ บ้านเฮาบัด คนไทยเฮาบัดเอามาลวกกินกับป่นเนาะ ยายโสสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ ปีนี้บ่ได้ปลูกผักจ้ะพี่น้อง ปีนี้บ่ปลูกผักเนาะ ว่าสิกลับไทยอีกจัก 2-3 เดือน ว่าสิกลับไทยก็ขี้คร้านมาเก็บมาหยังจั่งซี้นะ กำลังว่าสิมาต่อยก้นหอยพี่น้อง ได้บักหอยมานี่ ที่ไปงมมาสิมาต่อยก้นไว้ถ้าอ่อมพะนะว่า บาดทีนี้มีดอยู่เฮือนบัดบ่มีมีดโต้พี่น้องเอ้ย ฝรั่งมีแต่มีดบางจ้ะ บาดทีนี้เทิงเอาคีมมาตัดก้นหอยเอาว่าซั่น อยากกินอ่อมหอยจ้ะ จ้ะพี่น้องเอามีดมาตัดนี่ ตัดก็ตัดบ่ได้ มีดบางเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮามีดอีโต้มันหนักแม่นบ่ ยายโสก็ฟันโปกๆ บาดทีนี้ไปซอกพ้อคีมพี่น้อง คีมที่เขาเจ้าตัดมันบัดเข้าท่าเด้พี่น้อง โอ้ ตัดง่ายเด้ล่ะจ้ะ บ่ได้แนะนำให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ เห็นน้องคนหนึ่ง ตั้งแต่ยายโสไปขายผักอยู่ตลาดนี่ เพิ่นเอาคีม เพิ่นขายหอยแม่นบ่ อาชีพเพิ่นขายหอยพี่น้อง บาดทีนี้ผู้ลางคนเพิ่นก็ให้ตัดก้นให้จั่งซี้นะ เพิ่นเอาไปอ่อมขายอ่อมหยังจั่งซี้นะ บัดทีนี้เพิ่นก็เอาอันนี้แหละจ้าตัดน่ะนะ ยายโสบัดลืมคาวเนาะ โอ้ย ไปซอกพ้อคีมพอดีจ้ะพี่น้อง เข้าท่าตัวละ ตัดก้นหอยเนาะ ตัดง่ายๆ พี่น้อง โอ้ย แมงวันก็มาแล้วบาดทีนี้ อยู่เมืองนอกยังมีแมงวันเสย บ่มีเสียงพร้อมจ้ะ บ่ได้เสียงดังซ้ำเนาะ บ่ได้โปกๆ เป๊กๆ เนาะ วิธีต่อยก้นหอยทันสมัยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปปกๆ เป๊ก ผู้ลางคน ยายโสก็เห็นเมียฝรั่งเนาะพี่น้อง อยู่เมืองนอกเพิ่นเฒ่าแล้วจั่งซี้ เพิ่นเฒ่าแล้ว ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กลับไปอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้ลางคนอยู่เมืองไทยเพิ่นบ่เข้าใจเนาะ ว่าเฒ่าแล้วเป็นหยังคือบ่ไปอยู่นำลูกนำหลาน เพิ่นน่ะว่า เขาเจ้าก็มีเหตุผลของเขาเจ้าอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ไปอยู่นำลูกนำหลาน คือบ่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ลูกให้เต้า อันไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่ะ มันก็ไปเลี้ยงได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง คันเขาหากุ้มหาหุ้มเฮานั่นน่ะ เห็นเขาเจ้าว่าซุมอยู่เมืองไทยบัดบ่เข้าใจเนาะ ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจ ผู้ลางคนไปเลี้ยงลูกเลี้ยง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เขาแล้วบาดนี้ คันให้พ่อแม่เขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่กรุงเทพฯอะนะ กรุงเทพฯกรุงไทยนั่นน่ะ เขาก็ส่งมาบ่กุ้มบ่หุ้ม ดีบ่ดีแม่ก็ได้ไปหารับจ้างเลี้ยงหลานอีกจ้ะ อันแม่เฒ่าๆก็ได้ไปหารับจ้างเลี้ยงหลานอีก พ่อแม่เขาส่งบ่กุ้มบ่หุ้ม ซุมไปอันลูกเต้านั่นไปหารับจ้างนั่นก็จักว่าค่าเช่าบ้าน ค่าอันซั่วสิหัก ค่าโน่นค่านี่เขาเนาะ คันไปเฮ็ดงานนำโรงงานก็ได้ ไปเฮ็ดงานอันนั่นอันนี้ก็ได้ ซั่วสิเหลือส่งมาให้ลูกให้แม่กินอยู่อันทางบ้านจั่งซี้ เขาก็แทบสิบ่พอจ้ะ แม่ก็เลยได้พาลูกพาหลาน ผู้ลางคนน่ะหอบลูกหอบหลานไปรับจ้างรับบายจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเว้า อันนี้เห็นมาแล้วจ้ะ เห็นมาแล้ว อันเป็นหยังเฮามีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้ว เฮาจึงค่อยบ่ไปง่ายๆซี้นะ บ่กลับไปอยู่บ้านง่ายๆ นี่ อยู่เมืองนอกนี่อายุ 50-60 ปี เขาก็จ้างทำงานนะพี่น้อง เขาก็จ้าง ว่าแต่เจ้ามีความสามารถคือเขาจ้างจ้ะพี่น้อง นี่ก้มดอกหอยเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ อันผู้อยู่เมืองไทยเพิ่นบัดบ่เข้าใจจั่งซี้นะ อายุ 50-60 ปี เขาก็จ้างทำงาน คันเจ้ามีความสามารถน่ะ อยู่เมืองนอกน่ะจ้ะ เงินเดือนนี่อย่างขี้ร้ายๆน่ะ บ่ต่ำกว่า 6-7 หมื่นบาทบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อย่างต่ำๆนะ ผู้ลางคนน่ะ ได้งานดี งานดี ได้เป็นพนักงานประจำ ได้อันนั้นน่ะ ได้เป็นแสน พี่น้อง ได้เป็นแสน เงินเดือนนั่นน่ะ อยู่เมืองนอกอะนะ แต่สายงานเนาะจ้ะ ผู้ลางคนก็ได้ส่งลูกส่งหลาน ได้ส่งให้ลูกให้หลานกินอยู่เมืองไทยจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็นมาแล้ว ถามพี่คนหนึ่งนั่นว่าได้ส่งฮอดหลานเรียน จบปริญญาพุ้นนะ นี่ละเหตุผลที่บ่อยาก เขาเจ้าบ่ไปอยู่เมืองไทยง่ายๆ พี่น้อง เหตุผลที่เขาเจ้าบ่กลับไปอยู่เมืองไทยก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาเจ้ามีรายได้ เขาเจ้าก็ได้ไปเจือจุนครอบครัวเขาเจ้า เจือจุนลูก เจือจุนหลานอยู่เมืองไทยจ้ะ ก็บ่ต้องสงสัยดอกเนาะจ้ะว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือจั่งบ่กลับไปอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ เฒ่าแล้วคือบ่กลับไปอยู่บ้าน บาดนี้ผู้เขาเจ้าอยู่นี่โดน เขาเจ้าก็มีเงินเกษียณกินแม่นบ่ ผู้เขาเจ้าเฮ็ดงาน ผู้เขาเจ้าเฮ็ดงานโดนแล้ว เขาเจ้าก็มีเงินเกษียณกินจั่งซี้นะ เงินเกษียณนี่ก็บ่เท่ากันจ้ะพี่น้อง แล้วแต่อายุการทำงานของเฮา แล้วก็แล้วแต่รายได้ของเฮา ชีวิตคนเฮาบ่คือกันพี่น้องแต่ละครอบครัวก็บ่คือกันเนาะ เฒ่าแล้วเป็นหยังคือบ่กลับไปอยู่เมืองไทยเฒ่าแล้ว คือบ่กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบัดว่า เหตุผลของแต่ละคนก็บ่คือกันจ้ะพี่น้อง ตัดก้นหอย ก็คิดพ้อก็เลยเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะเขาเจ้าก็คือจั่งเขาเจ้าไปหาอยากหากินอยู่จั่งซี้ คือจั่งยายโสไปกับพวกพี่ๆ ลาวจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็อายุหลายแล้ว ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ไปๆ มาๆ จ้ะ ไปๆ มาๆ เอา แต่ก็เขาเจ้าก็บ่ถิ่มเมืองนอกจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าก็มีรายได้อยู่ตรงนี้จั่งซี้นะ เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ ผู้อยู่เมืองไทยบัดสิบ่เข้าใจจ้ะ นี่ล่ะเขาเจ้าก็มา ผู้ลางคนเขาเจ้าบ่มีงานเฮ็ด เขาเจ้าก็มาเก็บเห็ดเก็บหยังขาย เก็บตักหมากไม้ตักอิหยังขายจ้ะพี่น้อง จ้ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หัวหอยได้เข้าท่าเด้พี่น้อง เอาคีมอันนั้นแหม คีมดัดเหล็กนั่นแหม โอ้ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายโสสิจัดการไปอ่อมบักหอยก่อนจ้ะพี่น้อง อ่อมบักหอยกินข้าวงายก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบ และจะขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจยายโส ทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every